สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับ อ่ะวันนี้เราก็พามาอยู่กับ พี ซี สองร้อย รุ่นเจ็ดครับพี่น้องโกมัสุ กับทีมงานวอเจริญวอซับเจริญครับ กับงานขุด สระใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง ขุดสระถมที่ครับ นี่ครับอยู่กับเสียเป๊กครับคันนี้ฟูโซไฟเตอร์เครื่อง หก ดี สิบหก ครับคันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้าแต่ว่าแรงแรงเลยครับ คันนี้ เดี๋ยวเราจะไปกับคันนี้เลยครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่หน้างานเลยครับ โอ้ลึกมากครับพี่น้อง โอ้ ใส่ดินค่อนข้างจะเยอะครับ นี่ครับคันนี้ รอจัดเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปกับคันนี้เลยครับเดี๋ยวขึ้นรถก่อนเนี่ย โอ้บาลันเลย
ตัวเก่ายังว่าเป็ดกว่านี้
เอาจอดเลย พอเคียง
จังหวะ สวดดำวะ ดูดประทันวะ
โอ้รถไทยตาย <laughs> รถไทยบ่อดินเหนียว
จ่อได้ไหม
นี่ครับโอ้ไปเหยียบ ท่อพักมานี่ไม่ลั่นเลยพี่น้อง ลั่นได้เท่านี้ โอ้มันต้อง ขยับใหม่แล้วเนี่ย ไม่ค่อยดัง ไม่ค่อยดังเท่าไหร่
เนี่ยแต่เก่าอยู่พี่เด้ นี่
นี่นี่เย็บเย็บมาใส่หมองอัน กวาดเลยนี่ เอากลางพักดูซื้อกวาดเลย
เอาตัวกอดออกวะ
แม่นจับกวาดไหม ใส่ตะกี้มันอยู่สิ
นี่ตะกี้มันหน่อยมั้งพี่ ตัวนี้มันตัวนี้มันคือ
ปากปากมันอยู่ซื่อเลยตะกี้
ปากก็ซื้อนี่เลย
ปากท้ายมันน่ะ
เออปากตัวนี้ซื้อ
ต้องเยอะมั้ยพี่ ซื้อเอาหัวมันตัวนี้เลย
เอาหัวมันมาทอดโต๊ะกวนบ่
เนี่ยนี่นี่นี่ปลายด้วยนี่
เออ
เขาเริ่มหัวมันเต็กๆนี้เลย ปล่อยหางออกไปก่อน
โอ้เอาหัวทางนี้ใส่ซื้อนี่
เออ
เอาหางมันยับไปอีก
แมน
มันจะติดกับเผากลางวะ ก็น่าจะติดเนาะ
ต้องรอเบิ่งบ่น่า
เบียงเบียงออกกันหน่อย
เบียงเบียงเลย
มันบ่ดังเลยไหม ตะกี้ยังดังกว่านี้เลย
หาเบิ่งดังเลยมัน เนี่ย บ่ดัง ต้องจัดใหม่แล้ว ยังสัวดำ เอารถไถโซ่หรือบ่เนี่ย รถไถอยากคุยกับหมู เนี่ยรถไถก็อยากคุยกับเพื่อนสวัสดีครับ
ครับผม
ยังก็สัวดำแต่เว้นเห็น เขาแก่ผ้าเฮ็ดอีหยัง โอ้ เนี่ยครับ ห่อไปแล้ว โอ้ นี่ครับทีมงาน โอ้เครื่องตัวนี้
ยืมเหมือนแล้ว
เยี่ยมเบิ้ลเลย เครื่องสิบล้อ <laughs> ไงโพดเลย
สติ๊กเกอร์ได้สติ๊กเกอร์มาปะ
ฮะ
ได้สติ๊กเกอร์มาปะ
บ่เดี๋ยวมา
ได้เด็กหน่อยเหมือน
เดี๋ยวเอามาให้งวดหน้า เดี๋ยววันหน้าผมเอามาให้ผมไม่ได้เอามานำ โอ้ผู้ใดคือลงทุนเอาว่อนโบมาแลนอย่างวะ โอ้แม่นบ้านว่อนโบ รถรถจีนนั่นนี่ หัวคือกันหมดเลย อาชีพพ่อไม่ง้อปริญญาเนี่ย วอซับเจริญ เดี๋ยวดูคันนี้ โอ้เสียเป๊กไปแล้ว ข้อไม่ค่อยดังเท่าไหร่ครับ ไม่ลั่นเหมือนเดิม
จังหวัดเดียวกันก่อนบอก
บ่ครับ กินเลย
ไม่ได้บ้าน
ของเมื่อ
เอาหากาแฟมึงมันมาหอยถามมันตอนนั้นว่าอยู่ซุปเปอร์จิ๋วในซัด
เดี๋ยวดูหากาแฟมึง ไปยับไปยับคือผมมึง
แล้วแล้วดีมันถึงจะย้ำ
สิไปย้ำย้ำเลย
ผมนั้นมันมันมาดักโต
สิไปย้ำย้ำเลย
เอามาเบิ่งกันนี่
เดี๋ยวอีกมาหาฟังนำ
แล้วเราสิลงแอนตมอยู่
เดี๋ยวยังโทรหาผมเนี่ย นี่ครับ โอ้โห โอ้ ไปแล้วครับน่าจะคนละเที่ยวพอจะกินข้าว อู้ฝุ่น ไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่ครับ แต่ก่อนมันลั่นแรง ลั่นแรงกว่านี้ครับ น่าจะแกไปขยับท่อว่าเข้ามาข้างในมันก็ ไม่ค่อยลั่นมันได้ลั่นลั่นก็เท่านี้ครับ ลั่นออกเป็นเสียงใหญ่ๆไปเลยไม่แหลมแต่ก่อน แต่ก่อนรถแกนี่ลั่นแล้วฟูโซ่ในแถวนี้สู้แกไม่ได้เลย เดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยลั่นครับ บริเวณถมที่ก็นี่นะครับพี่น้อง แต่ก่อนก็ไปเป็น นาเนาะลึกๆเลย ใช้คนขับรถไถแชะแล้ว เดี๋ยวเรามาดูรอฟังครับ ลั่นไหมนี่ อู้ได้เท่านี้บ่ โอ้มันได้เท่านี้จริงๆอ่ะพี่น้อง มันหมดเสียงแล้วครับ เหมือนแบบว่ายังไง อ่า ท่อพักมันใกล้เครื่อง มันก็ ซับเสียง โอ้ ดั้มซิ่งเมืองยโสธรโอ้สติ๊กเกอร์ใครนี่ อูวันดีเจริญเจริญยนต์ครับคันนี้ เครื่องสวยนะคันนี้ครับ โอ้ ขอบดำ ขอบดำเลยครับ นี่ เสียงเบรก วาล์วเบรกลมเดียวครับ ดัง ดังเหมือนกัน เครื่องคันนี้แห้งมากเลยครับ ผม เอ็ม หกหนึ่ง โอ้มีจอบด้วย ว่าคือใส่คนขับรถไถเสาะบัน
ได้ป่ะครับ
ใส่ คนละคนขับรถไถแสะบัน
เมื่อยแล้วโอ้ หัดไปหัดไป
โอ้ หัดไว้
เดี๋ยวครับ
เพื่อมีรถดำนี่ โอ้ขับรถไถดีแล้ว
ไม่ได้
รถไถบ่ได้แสะเด้ แล้วแล้วจอดเลยเด้
ได้ได้
ได้ดันทุกกวางความ
ยังครับ
แรงมากอะเมาหนึ่งคาแสะ
แค่ไปแล้วพี่แก
ว่าคันบ่แซ่ดำขึ้นเอียงข้างว่าจะตกใจว่าจะดำสีลมรถได้นี่
โอ้ยไม่เรียนเอากองไปทุกสนามแค่
โอ้นึกว่าบุงกีหนึ่ง เลี้ยวว่ามานี่
บอบอครับ
คนคือสีมานี่แหละ
มาเรียบร้อยแล้ว
ลงไปเอาข้างล่างอยู่มันนี่
มันโมโหน้ำเพิ่นครับ
นี่ยินไอ้เปียกว่าสิลงไปเอาข้างล่างเลย
น่าจะแม่น ลางแหงขาดแล้วบัด
นี่ครับ ปั่นปั่นปั่น
ด้วย
เออ
บอบอครับ
เหนียวจัดเลยครับเนี่ย คนขับรถดำ เอาสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับขอบคุณครับ
ครับ